สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย อ่านับถือฮักแพงเนาะ เพื่อนสนิทพิมิตรสหาย ตลอดฮอดถึง อ่า ผู้เล็กเด็กน้อยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเนาะเดือนสิบสอง สองพัน ยี่สิบสามเนาะ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ลอนนี่ก็สิออกมาเนาะ อ่า ไว้ใส่ให้พร ทั้งบรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งแหล่เนาะ อ่าไว้ใส่ให้พรให้ บรรดา ท่านผู้ชมเนาะหรือว่า เอฟ ซี ของลอนนี่ทั้งหลาย เมื่อทุกคู่ทุกคนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ให้มีสุขภาพเข้มแข็ง อ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ก็อยากฝากฝากแน่ อ่าเวลาซุ่มแซวกันเนาะ อยากฝากถึงวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นที่ อ่า กินเหล้ากินเบียร์จังซี่เนาะซุ่มแซวกัน ให้มีสติระมัดระวังตัวเนาะบ่ว่าจะเป็นการเดินทางไปมา เนาะไปใส่มาใส่กะให้ระมัดระวังเนาะขับขี่ด้วยความอย่าประมาทเนาะ อย่ากินเมาเกินเหตุ ถ้าเมาแล้วห้ามกลับเนาะให้นอนก่อน นอนพักผ่อนก่อน นอนพักผ่อนอ่า ช่วงแล้วค่อยกลับ อ่าประมาณนั้นเนาะ กสิมีแต่ซ้ำนี่แหละเนาะ สำหรับผลงานเสียงเพลงของลอนนี่เนาะ อ่าก็ยังทยอยทยอยออกมาเรื่อยๆเนาะมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดนี้เนาะกะ ทางทีมงานเจ็ดแสนซาวเนาะค่ายเจ็ดแสนซาวก็ได้ปล่อยลงมาอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลง cover เนาะไปค้นหาฟังได้ง่ายเด้อในช่อง YouTube เนาะพิมพ์ชื่อลอนนี่นิรันดรแล้วท่านจะเห็นเองเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่า อ่าปล่อยแล้วเพลง cover ผ้าไหมอ้ายลืมเนาะผ้าไหมอ้ายลืมไปฟังได้เลยเด้อ บ๊ายบายสำหรับมื้อนี้ขอให้อยู่เด็กมีเฮอยู่ดีมีแฮงก็แล้วกันเนาะร่ำรวยร่ำรวยเงินคำไหลมาเทมาเมื่อทุกคู่ทุกคนก็แล้วกันเนาะ สบายดี